สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องที่นี่และทางบ้าน ก็วันนี้กลับมากกว่าทุกวัน เพราะว่ามาพบกันที่นี่รู้สึกจะอบอุ่นกว่าใช่เปล่าคะ ก็ <coughs> วันนี้ก็เป็นวันต่อวันที่เราจับตาดูการเคลื่อนไหวของกบฏสุเทพเทือกสุวรรณว่ากบฏนี้และคณะ จะ อยู่เป็นกบฏยาวนานทำลายสถิติของกบฏในอดีตของประเทศไทย หรือเปล่านะคะ เพราะว่า <coughs> ที่แล้วมา กบฏในอดีตนั้นยึดเมืองเป็นเมืองเมืองนะฮะแต่อันนี้เนี่ยกบฏพยายามจะยึดเมืองหลวงเพราะหวังพิชิตนะฮะก็คือหวังจะได้อำนาจในฐานะองค์อธิปัตย์ ถ้าพูดถึง การเคลื่อนไหว ครั้งนี้เนี่ยนะคะ ในวันนี้เนี่ย เราจะเห็นว่าพรรคประชาธิปัตย์ ได้ตัดสินใจละ การตัดสินใจนี้เป็นครั้งที่3ในชีวิตพรรคของพรรคประชาธิปัตย์ก็คือ ไม่เข้าการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้น3ครั้งเพียงพอแล้วสำหรับพรรคการเมืองก็คือเลิกไปเลยดีกว่าค่ะ ก็คืออภิสิทธิ์เวชชาชีวะอ้างครั้งที่1ตั้งแต่พ.ศ. 2495 เพื่อที่จะแสดงว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีคนก็คือหมายถึง หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชและนายควงอภัยวงศ์ตั้งแต่ยุคก่อนนะคะยุคนั้นก็น่าจะเป็นยุคของนายควงอภัยวงศ์ที่ในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามนะคะ3ครั้งเกินพอ เลิกฐานะที่เป็นพรรคการเมืองในระบอบประชาธิปไตยได้อย่างสมบูรณ์ไปอยู่กับกปปส.ภายใต้การนำของสุเทพเทือกสุบรรณให้เต็มที่เลยค่ะ นี่คือสภาพวันนี้ของพรรคประชาธิปัตย์ แล้วสภาพวันหน้า วันนี้ขณะนี้ก็แปลว่าพรรคประชาธิปัตย์ได้ร่วมมือกับกบฏ เข้าร่วมกับกบฏเต็มรูปแบบทำการเคลื่อนไหวนอกระบบเพื่อโค่นล้ม ระบอบการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยชัดเจน นะคะเป็นที่ประจักษ์ชัดสำหรับโลกทั้งโลกและสำหรับสังคมไทย พรุ่งนี้ ก็จะเป็นวันรับสมัครการเลือกตั้ง วันรับสมัครการเลือกตั้ง เป็นการรับสมัคร บัญชีรายชื่อ นี่ก็จะเป็นบททดสอบ ว่า พวกกบฏ จะก่อการความรุนแรงในระดับขนาดไหน เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่พวกเราจะต้องติดตามดู ถ้าเป็นภาพยนตร์ <laughs> นะ ก็ตอนพรุ่งนี้ก็จะมีฉากเร้าใจ ว่า จะมีการคุกคาม ข่มขู่ทำร้าย ผู้ ที่ไปสมัคร เพื่อที่จะสมัครรับเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นนปช.ก็ขอให้สื่อมวลชนทั้งหลาย ทั้งไทยและต่างประเทศ ได้ตรวจสอบ การสมัครรับเลือกตั้งในวันพรุ่งนี้ที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงแต่ คนเสื้อแดงและประชาชนไม่ต้องไปดูภาพยนตร์ชุดนี้ก็ได้ค่ะดูที่บ้าน ให้สื่อมวลชนไป และก็ถ้าเป็นไปได้ ก็ขอส่งข่าวไปยัง สถานทูตต่างๆองค์กรเอกชนต่างๆแล้วคณะกรรมการสิทธิ ไม่ว่าจะเป็นของในประเทศไทยต่างประเทศในประเทศไทยที่ไม่เอาไหนอะนะคะ ก็โปรดไปดูด้วย รวมทั้งองค์กรเอกชนนะ องค์กรที่ดูควบคุมการเลือกตั้งระหว่างประเทศซึ่งเคยมาพบอาจารย์ธิดาด้วยเหมือนกันเพราะนั้นเราขอให้พรุ่งนี้โลก จับตาดูว่ากบฏประเทศไทยจะ กล้า ก้าวล่วงและก็เหิมเกริมขนาดไหนทำการ ข่มขู่คุกคามขนาดไหนก็ขอให้พี่น้องและชาวโลกติดตามดูเหตุการณ์พรุ่งนี้ด้วยค่ะ ขณะนี้ ในข้อเรียกร้องที่สำคัญอันหนึ่งของพรรคประชาธิปัตย์ อ้างว่าการเลือกตั้ง เป็นการใช้เงินซื้อเสียง ดังที่เราได้เคยพูดมาแล้วว่า มีงานวิจัยนะคะเพราะนั้นในวันนี้ก็ขอแถลง ผลจากงานวิจัยนะซึ่ง เป็นการวิจัยผลการเลือกตั้งปี 2554 มีสิ่งที่น่าสนใจประการแรกเขาบอกว่า คนที่เลือกพรรคเพื่อไทยเป็นคนโง่เง่าไร้การศึกษา นะคะ ความจริงคนที่ มีการศึกษาอาจจะประถมหรือไม่ได้เรียนในระบบแต่ว่าถ้าเป็นคนเสื้อแดงปัจจุบันการศึกษานอกระบบของเราเราคิดว่าอย่างน้อยก็เก่งกว่าศาสตราจารย์ดร.สมบัติธำรงธัญวงศ์ <laughs> เรามันเลยด็อกเตอร์ไปแล้ว นะคะแต่ในระบบนะ เขาพบว่า คนที่จบประถมศึกษาเลือกเพื่อไทย 55.2% เลือกประชาธิปัตย์ 35.6% คนที่จบมัธยมอาชีวะเลือกเพื่อไทย 54.5 เลือกประชาธิปัตย์ 34.7 คือเลือกไงมันก็มากกว่า คนที่จบปริญญาตรี อันนี้ปริญญาตรีนะเพราะมันไปเรียนมหาวิทยาลัยที่มีอาจารย์ทั้งหลายที่เราเห็นออกมาขึ้นเวทีมันก็เลยจะต้องมีผลเช่นนี้ เลือกเพื่อไทย 40.1% เลือกประชาธิปัตย์ 46.5% แต่ที่น่าสนใจก็คือคนที่จบการศึกษาสูงกว่าปริญญาตรีเลือกเพื่อไทย 50.3% เลือกประชาธิปัตย์ 32.3% ทีนี้ ข้อกล่าวหาว่าคนเหนืออีสานซื้อเสียงเนี่ยนะอันนี้เป็นการ งานวิจัยของอาจารย์สิริพันธ์นกสวน รองศาสตราจารย์สิริพันธ์นกสวนคณะรัฐศาสตร์จุฬาท่านเป็นอาจารย์แท้จริงนะคะเขาบอกว่าการซื้อเสียงนั้นที่ยอมรับว่ามีการซื้อรับเงิน นะ ไปเลือกพรรคที่ซื้อเสียงคือกรุงเทพ 2.1% ภาคกลาง 12.2% เอานะภาคใต้ อย่าพึ่งอันนี้เอาไว้ทีหลังภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 7.6% ภาคเหนือ 7% ภาคใต้ 19.3% ค่ะ เพราะฉะนั้น พรรคประชาธิปัตย์จะตอบอย่างไร แล้วงานวิจัยของศาสตราจารย์ของอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลที่ ในการเลือกตั้งที่ผ่านมาที่เราเคยไปพูดนั้นขอพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือว่า คนที่ยอมรับว่าจะมีผลในทั่วประเทศ ของเรื่องเงินนั้นก็เพียง 4 จุดกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนอกนั้นอีก90กว่าเปอร์เซ็นต์นั้นเงินไม่มีความหมายชอบเบอร์ไหนก็กาเบอร์นั้นค่ะ เพราะฉะนั้นเหตุผลที่บอกว่าไม่ลงเลือกตั้ง เพราะการเลือกตั้งนั้นไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมเป็นเรื่องที่ฟังไม่ขึ้นแม้แต่นิดเดียวเลยค่ะ เป็นเรื่องวาทกรรมที่มุ่งใส่ร้ายโจมตี นะคะเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งวาทกรรมเรื่องกระจายอำนาจ ซึ่งคุณหมอเหวงอาจจะเล่าให้ฟังได้ว่านโยบายการเลือกผู้ว่าราชการจังหวัดของ พรรคประชาธิปัตย์นั้นเป็นนโยบายที่โกหกเพราะ เสนอมาตั้งแต่ปี30กว่าๆไม่เคยทำเลย เพราะฉะนั้นกระจายอำนาจให้เลือกผู้ว่านั้นเนี่ยเป็นเรื่องวาทกรรมที่โกหกเพราะคุณไม่เคยทำตามสิ่งที่คุณเคยพูดเอาไว้เมื่อปี30กว่าและแม้กระทั่งเรื่อง ปัญหาความยากจนหรือการปฏิรูปที่ดินเรื่องการเหลื่อมล้ำทั้งหมดก็ขอบอกได้ว่าทั้งหมดเป็นวาทกรรม วาทกรรมที่เพียงแต่หาเรื่องว่า ขอได้อำนาจรัฐโดยไม่ต้องผ่านการเลือกตั้งก็คือจะเอาแบบนี้นี่แหละค่ะ นี่คือวาทกรรมของผู้ที่เผด็จการใช้คนมาจำนวนหนึ่งแล้วบังคับคนไทยทั้งประเทศให้มอบอำนาจอธิปัตย์ให้ อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ชาวโลกทั้งหลายเข้าใจทั้งหมดแล้วแต่ความดื้อรั้นของคนเหล่านี้ยังทำอยู่เพราะฉะนั้นนปช.ขอเรียกร้องต่อประชาชนไทยทั้งประเทศ ให้สนับสนุนการเลือกตั้งอย่ายอมให้อันธพาลการเมืองขัดขวางการสมัครหรือการลงคะแนนหรือการหาเสียงเลือกตั้ง ต้องยุติอันธพาลการเมืองให้ความร่วมมือกับรัฐบาลในการที่ทำให้การเลือกตั้งบรรลุให้ได้ค่ะ การเลือกตั้งไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างของระบอบประชาธิปไตยแต่ไม่มีระบอบประชาธิปไตยที่ไหนในโลกที่ไม่มีการเลือกตั้งค่ะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นมาตรฐานขั้นต่ำสุด ของระบอบการเมืองในระบอบประชาธิปไตยแล้วที่ว่าต้องมีการเลือกตั้งเพราะฉะนั้น ในเวลานับจาก พรุ่งนี้เป็นต้นไป ยุทธการ ในการขัดขวาง การเลือกตั้งจะเกิดขึ้น เราขอเรียกร้องต่อรัฐบาล ให้รักษาความสงบและทำให้การเลือกตั้งนี้บรรลุให้ได้ อย่าปล่อยให้โจร อันธพาลและโจรกบฏนะใช้สิ่งที่ผิดกฎหมายทั้งหลายมาทำลายประเทศไทยอีกต่อไปเพราะฉะนั้นท่านจะต้องรักษาความสงบทำให้การเลือกตั้งวันที่2นั้นบรรลุให้ได้ค่ะ และขอเรียกร้องต่อพรรคการเมืองทั้งหลายทั้งหมด ว่า ท่าน ในชีวิต ทางการเมืองของประเทศไทย เราถูก โจมตีว่านักการเมืองทั้งหลายเป็นคนเลว เป็นคนที่เห็นแก่ตัวเป็นคนขี้โกงความเลวทั้งหลายโยนมาสู่นักการเมืองทั้งหมดขอร้องให้พรรคการเมืองทุกพรรค ได้โปรดเสียสละ ในการที่จะ ช่วยกัน นะมีความกล้าไม่ใช่มีนักเลงมาขู่แล้วก็เลิก ขอให้ท่านกล้า และก็ลงสู่สนามเลือกตั้งอย่างองอาจสง่าผ่าเผยช่วยกันทำให้ประเทศไทยเดินหน้าไปให้ได้ค่ะนี่คือการเรียกร้องของเรา และสุดท้ายคือสำหรับคนเสื้อแดง ขอให้ยังอยู่ในที่ตั้ง จับตาดูพรุ่งนี้ และเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นที่จะนำไปสู่การเลือกตั้งว่าสามารถทำได้หรือเปล่าแล้วเตรียมตัว ก็คือ เราไม่ได้สู้เพื่อพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง แต่ว่าเราต้องสู้แน่ถ้าระบอบประชาธิปไตยถูกปล้นไม่ว่าจะโดยการทำรัฐประหารหรือโดยโจรกบฏคนเสื้อแดงและประชาชนไทยต้องช่วยกันพิทักษ์ระบอบประชาธิปไตยไว้สู้สุดใจเลยค่ะ